เรือด่วนเจ้าพระยานะคะไฟไหม้ขึ้นมานะคะก็เรียกว่าเป็นเพลิงปริศนาเหมือนกันเพราะว่ายังต้องหาต้นตอกันต่อไปว่าเกิดจากอะไรนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยทำเอาชุลมุนกันน่าดูคุณผู้ชมไปดูภาพค่ะ
ครับ
ไฟไหม้เรือไฟไหม้เรือ เพราะว่าอยู่ว่าเมื่อกี้มันควันอะไรลอยมา พัดโทพัดโท เมื่อกี้เห็นควันนะแต่ไม่เห็นไฟนึกว่าเขาจุดอะไร
มองไกลๆนึกว่ามีงานมหกรรมอะไรหรือเปล่านะ
ค่ะ
เมื่อกี้คนในคลิปเขาก็บอกว่านึกว่าจุดไฟอะไรกัน
เพราะอยู่แถวแถววัดด้วยไง
ใช่
นึกออกไหมคะ background ก็คือวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ริมน้ำเจ้าพระยาด้วย
เออค่ะ
เห็นเสาไอ้เขาเรียกอะไรชิงช้าสวรรค์อ่ะ
ค่ะ
ACT ก็อยู่แถวนั้นนะครับ
เออ
มันไม่ได้มีงานอะไรนะคุณผู้ชมมันเป็นอุบัติเหตุเพลิงไหม้เรือด่วนเจ้าพระยาค่ะเพลิงลุกไหม้จากเรือลำที่1ที่จอดเทียบอยู่ท่าบริเวณท่าเรือวัดราชสิงขรเขตบางคอแหลมกรุงเทพก่อนลุกลามไปยังเรือที่อยู่ติดกันอีก2ลำ เหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา6นาทีคุมเพลิงเรือลำแรกไว้ได้นะคะส่วนเรือลำที่2ค่ะที่เพลิงลุกไหม้อยู่เนี่ยนะคะก็ได้ลอยไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามไปอีกฟากหนึ่งนะเพราะว่าเชือกเนี่ยผูกเรือถูกไฟไหม้จนขาด
อ๋อ
ค่ะ
เรือมันก็เลยลอยออกไปเลยค่ะ
หลุดออกไป
อ๋อ
หลุดออกไปทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือดับเพลิงตามไปฉีดโฟมดับกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงคุมเพลิงให้สงบลงได้นะคะ เคราะห์ดีที่เหตุการณ์นี้เนี่ยเรือเสียหายแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเห็นมืดๆอย่างนี้เนี่ยช่วงเกิดเหตุก็คือประมาณ 6:45 น.นะคะของเมื่อวานนี่เอง คุณดารินทิพย์ค่ะทีมข่าว 7HD สอบถามนายทวีศักดิ์อายุ 47 ปีเป็นผู้ดูแลเรือค่ะก็เล่าให้ฟังว่าเรือที่เกิดเหตุเนี่ยเรือที่เกิดเพลิงไหม้เป็นเรือรับส่งผู้โดยสารจากท่าเรือวัดราชสิงขรไปยังท่าเรือนนทบุรีค่ะเปิดให้บริการถึง 5 โมงเย็นจากนั้นก็นำเรือมาจอดเก็บเรียงกันไว้บริเวณท่าเรือก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ได้ตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วนะคะจึงกลับมาที่พักที่เรือด้านในสุดกระทั่ง1ชั่วโมงผ่านไปก็เห็นแสงเพลิงแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ผมเห็นแสงไฟสะท้อนหลังคาเรืออย่างเงี้ยไฟอะไรผมก็เชงหน้าขึ้นมาอ้าว แล้ววิ่งหาถังดับเพลิงเลยตอนนั้นผมไม่ได้คิดแล้วหาถังดับเพลิงมาดับไฟอย่างเดียวไม่รู้จะฉีดได้ไงสองถังอ่ะทั้งมือทั้งขาฉีดอย่างเงี้ยลามไว้แล้วก็ผมหาถังดับเพลิงมา3ถังเพื่อที่ว่าพอสองลำนั้นหลุดไปแล้วใช่ป่ะไอ้171เนี่ย ไม่ข้างนู้นข้างเดียวตั้งแต่ท้ายยันหัวแต่ว่า เสียหายน้อยถามว่าถือว่าไม่
บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาแจ้งว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าที่ต่อจากท่าเรือลงไปชาร์จแบตเตอรี่ในเรือลัดวงจรค่ะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะคะทำให้เกิดเพลิงไหม้เรือลุกลามเสียหายจำนวน3ลำด้วยกันทางนี้ทางกรมเจ้าท่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนถึงสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งภายใน7วันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ